สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ wiwi63 Channel จะพาเพื่อนๆมาดูพฤติกรรมของเจ้าแมวเหมียว เขาอยากบอกอะไรกับเจ้าของ เรามาสังเกตดูพฤติกรรมไปพร้อมๆกันค่ะ
พฤติกรรมการนวดเขาก็จะสื่อถึงว่า เอ่อ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็จะดูดนมแม่ ช่วงเวลานั้นเขาก็จะมีความสุขมาก แล้วเขาก็จะทำตัวเหมือนกำลังดูดนมแม่ด้วย แม้จะโตแล้วแต่บางตัวก็ยังมีพฤติกรรม ถ้าเราเห็นว่าเขากำลังนวดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มหรือจะเป็นหน้าท้องเรา นั่นหมายความว่าพวกเขากำลังคิดถึงสิ่งที่ก็เปรียบเสมือนแม่ที่คอยปกป้องพวกเขาอยู่นั่นเองค่ะ พฤติกรรมในการนอนบนตัก หรือว่านอนบนตัว หรือหน้าอกเรา แมวเขาก็จะสื่อว่าเขารู้สึกปลอดภัย อย่างที่รู้กันว่าแมวจะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะระมัดระวังตัว ถ้าเกิดเขาจะนั่งหรือจะนอนทับบนตัวขึ้นก็แสดงว่าเขารู้สึกปลอดภัยและไว้ใจในตัวของเจ้าของค่ะ พฤติกรรมในการนั่งคีย์บอร์ดหรือว่านั่งทับกระดาษที่เรากำลังทำงานอยู่นะ คือเขาสังเกตอยู่ว่า เอ๊ะ เราทำไมจดจ่ออยู่กับหนังสือไม่ได้สนใจเขา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยขยับมาหาเรา เพื่อเรียกร้องความสนใจจากเรานั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเขาคิดว่าถ้าเขามาอยู่บนกระดาษเนี่ย เจ้าเหมียวเหมียวก็อยากจะให้เจ้าของเล่นกับเขาบ้าง เช่นเกาคางลูบหัวต่างๆนานาที่เคยเล่นกับเขาอะค่ะ ง่ายๆเลยคืออยากอ้อนเจ้านาย อยากอ้อนเจ้าของนั่นเองค่ะ เห็นว่าเจ้าของก้มหน้าก้มตาทำอะไรไม่รู้ ให้สนใจเขาบ้าง กรรมกระพริบตาช้าๆ ก็เป็นพฤติกรรมที่เขาจะสื่อว่าสบายใจไว้ใจ เป็นการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อเจ้าของนะ แล้วก็มักจะเห็นเจ้าเหมียวกระพริบตาช้าๆ ทุก สองถึงสาม วินาที หรือทำหน้าตามุ้งมิ้งเมื่อสบตากับเราอยู่นั่นเองเพื่อนๆ ไปทำดูนะว่ากระพริบตาช้าๆให้กับเจ้าเหมียว ดูซิว่าน้องจะมีพฤติกรรมตอบสนองอย่างไร ถ้าเขากระพริบตาช้าๆให้กับเราก็แสดงว่าเขาก็บอกรักเรา เขาก็รักเราเช่นกัน เจ้าแมวจะเดินมาแล้วหงายท้องใส่เรา นั่นเขาจะสื่อถึงว่าเขาไว้เนื้อเชื่อใจ
ในตัวของเราเขาก็เลย ปกติแล้วคือท้องจะเป็นส่วนที่บอบบางเขาแล้วเขาก็จะหวงมาก แต่ถ้ามาปุ๊บหงายท้องใส่เราก็แสดงว่าเขาเชื่อมั่นในตัวของเราอย่างเต็มที่เลย แล้วก็ไม่ได้ระแวงเลยว่าจะไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจงดีใจในข้อนี้เลยนะ ว่าเขาอยู่กับเราแล้วเขาจะปลอดภัย ไม่ต้องกังวลเรื่องสิ่งใดๆทั้งสิ้น
พฤติกรรมในการนอนที่แคบๆอะค่ะ คือตามสัญตามสัญชาตญาณของแมวเนี่ย เขาก็จะชอบนอนในที่พอดีตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่า ปลอดภัย และก็ป้องกันไม่ให้ตัวเองถูกล่าจากศัตรูนั่นเอง จึงไม่แปลกใจใช่ไหมคะว่าคอนโด หรือที่นอนหรูๆ น้องมักไม่ค่อยจะไปใช้งานสักเท่าไหร่
เจ้าเหมียวกลับมาชอบถุงผ้า กล่องกระดาษ ถุงกระดาษ ถุงพลาสติก อะไรแบบนี้มากกว่าที่จะแบบหรูๆสวยงามนะคะ
พฤติกรรมมองดูจากระยะไกล ก็คือเขามีความวิตกกังวลนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองสังเกตนะว่าบ้านเรามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า อย่างเช่นว่า มีเพื่อน หรือว่า มีญาติมาเยี่ยมเรา หรือว่ามาพักอาศัยอยู่กับเรานะ เพื่อนๆลองสังเกตนะว่าทำไมวันนี้เจ้าเหมียวไม่ค่อยเข้ามาอยู่ใกล้เราเลย เรียกยังไงก็ไม่มา นั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะ เราก็ปล่อยเขาไปเลยค่ะ ปล่อยให้เขาไปก่อน เอ่อ เมื่อเขาทะ เอ่อ เมื่อเขาสบายใจแล้วอะค่ะ น้องก็จะ กลับมาสู่สภาวะปกติเหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าช่วงที่เขาวิตกกังวล เขาก็จะห่างๆ ห่างๆไปก่อน เอ่อ เมื่อ เมื่อทาสแมวทั้งหลายพอรู้ว่าพฤติกรรมของน้องแมวของเราเป็นอย่างนี้แล้วนะ เราก็พอจะใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ว่าบางทีบางวันเขาจะมีพฤติกรรม อะไรบ้าง และบางทีก็อาจจะมีพฤติกรรมที่นอกเหนือไปกว่านี้ อาจจะมีมาถูขาเราบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ นี่ละค่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ทาสแมวของเราก็สบายใจได้ บางอย่างเรารู้ แล้วเราก็ลองมา ลอง ลอง ลองมา สื่อสารกับน้องแมวดูนะคะว่าลองกระพริบตาดูซิว่าน้องจะกระพริบตาตอบรับ ตอบรับกับเราหรือเปล่า ถ้าได้ผลอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าน้องกระพริบตาตอบรับด้วยค่ะ เพราะว่าน้องเหมียวพูดไม่ได้ เราเลยตั้งสังเกตพฤติกรรม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับ wiwi63 channel ด้วยนะคะ